สวัสดีครับสำหรับทุกคนนะครับที่เคยบอกผมว่าอยากจะซื้อของนะครับหมายถึงว่าเสื้อผ้าแล้วก็หมวกพวงกุญแจสติ๊กเกอร์หรือแม้กระทั่งแต่งรถแวะแรปสีเนี่ยตอนนี้ทำไมเรามีเว็บไซต์แล้ว
ครับผม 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 ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ผมฝากไว้ชื่อว่า
www นะครับ top secret ขีดนะครับขีดกลางนะครับ
อืม ครับผม
thailand.com นะครับอันนี้ก็เป็น
อ่า
official เว็บไซต์ของเราเลย
ใช่
อืม
เข้าไปซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวด้วยตัวนี้นะครับนี่
ครับ
คือ DC5
อ่า
ยังไม่มีขายแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยจะไม่มีขายในตามงานอีเวนท์ที่เราไปจะแยกกัน
ครับผม
ครับ
ก็คืออีเวนต์ก็จะเป็นงานอีเวนต์เช่นว่าสมมุติว่าเราไปตามอีเวนต์เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ก็คือว่าสมมุติว่าไปที่สงขลา
อ่า
Top Secret Official สงขลา
ครับ
อ่าครับ
Top Secret Official ขอนแก่นอะไรพวกนี้ที่จะไปหรืองานต่างๆนานานะครับที่มีในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีขายเสื้อผ้า
ครับ
ใช
ด้วยนะครับอาจจะเป็นเสื้อ
่
standard บล็อกโลโก้ที่เป็น
ครับ
อ่าบล็อกโลโก้ใช่ใช่
โลโก้อย่างเดียวนี่โลโก้เดียวปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะมีของหลายอย่างขายเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ตัดปัญหาความวุ่นวายในการจ่ายเงินนะครับสามารถจ่ายบนเว็บไซต์ได้เลย
ใช่ เว็บไซต์ได้เลย
อ่า
จะบัตรเครดิตจะโอนเงินแล้วก็ของนี่ก็จะถูกส่งไปให้เขาเรียกว่า
ครับ
ที่
ง่ายๆเลยครับ
อ่าจัดส่งให้เรามีการจัดส่งให้
ครับผม
เริ่มได้เลยนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็
แล้วก็จะ
การ จะได้กันมิจฉาชีพด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็น Line แอดนะครับเป็น Line Official นะครับก็คือแอดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
Top Secret underscore นะครับขีดล่าง
ครับผม
Thailand นะครับผมแอดไปได้เลย
โอเค หรือเราจะแปะอันนี้ไว้ด้วย QR code
ครับ
แปะทักทายมาได้
แปะไว้ add ไลน์ง่ายๆทักทายได้นะครับ
ได้ครับจะสั่งอะไร
นะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เลย
ถามได้ครับ
ถ้าตอบช้าด่าแอดมินยศครับ
ครับผมผมพยายามจะตอบให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งทุกอย่างมีจำกัดนะครับ
ครับผม
ลุยอ้อมีโมเดลด้วยโมเดลรถด้วยนะครับ
อ่า
ใช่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 
พี่ๆใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็กดที่บริษัทนี้ได้เช่นกันนะครับ
เผื่อมีเพื่อนต่างประเทศอยากได้มาฝากว่าอันนี้เขาดีง่ายแล้วก็ส่งลิงก์เว็บไซต์ให้ได้เลยนะครับ
จริงจริง จริง ได้ครับ
ขอให้ท่านสั่งมาครับเรา
ได้เลย
ครับผม
จะส่งไปทุกที่ครับได้ครับพยายาม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อะไร
ทำไมต้อง act ด้วย
อะไรแอคเรื่องอะไรอะไร
เดี๋ยวนี้ ทำไมต้องใส่แว่น act อะตั้งแต่มีผมคิดว่าเท่เหรอ
เอาธรรมดา
เออพี่โอ๊ต
เฮ้ยโอ้โหอยากเห็นรูปเมื่อก่อนไหม
ทำไมครับ
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยว่าสมัยก่อนหัวเป็นยังไง
โอ้โหลูกกูมึงมีเยอะด้วย
สภาพหัวโอ้โหผมนั่นแหละผมยาวเนี่ยแอคเหลือเกินนะ
เดี๋ยวมึงหาเห็บกินหรือไง มึงมาสไลด์มึงหาเห็บกินหรือไง
ไม่ก็ ไม่ใช่เราดูความเนียนนี่ไง นี่ไงมันแบบมันเนียนน่ะ
อ๋อแต่ข้างหลังผมที่นั่นไปก็ขึ้นหมดแล้วเด้
อ๋อ
ตกป้าบ
มาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้นี่มันไม่มีมันไม่เป็น V shape เหรอ
ไอมีพัฒนา
ปลูกที่ไหนอ่ะ
Monte Clinic
มอนเต้
ใช่
เฮ้ยพี่แม่งเริ่มบางว่ะไปทำบ้างดิเ
เอ
ไปดิ
ริ่มบางแล้วตรง
อ
ไปดิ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 เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้เดี๋ยวพาไปทำ
นี้เนี่ยเริ่มบาง เฮ้ยแต่
นี่โถ
นี่ประมาณกี่เดือน 5-6 เดือน
นี่5 เดือน5 เดือน5 เดือน
นี่หมายถึงว่ามันขึ้นเสร็จแล้วนี่ก็จะไว้ยาวแล้วเด้
แน่นอนเดี๋ยวจะอย่างนี้เลย
ไหนสะบัดบ๊อบโชว์
เฮ้ย
เดี๋ยวถักเปียด้วย
แต่ว่าหน้าดูเด็กลงนะเวลาแบบผมอย่างเงี้ย
ธรรมดาพี่คนมันพื้นฐานมันหล่ออยู่แล้วไง
เออหน้าดู
พี่เก่งแต่
ได้ละ
เด็กลง
ของผมมันไปเยอะยังอ่ะ
โอ้โหไม่น่าถามเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ก็มาจากแมนจู
<laughs> เดี๋ยวไปดูที่มอนเต้กันเดี๋ยวพาหมูไปด้วย
ไปมอนเต้
โอเคครับ
เออแต่หมูน่าทำแต่พี่ก็เริ่มบางตรงนี้แล้ว
อยากปลูกมากอยากปลูกมาก
เดี๋ยวพาไปทำ
โอ้นี่6 เดือนก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยพาไปทำเลยดิ
ได้ธรรมดา
เพื่อจะได้แอคเหมือนพี่ยศบ้าง
เฮ้ย
เท่ว่ะไปทำมั่งไปทำมั่ง
เดี๋ยวพา ไป Monte Clinic เดี๋ยวพาไป
โอเค
แถวไหนอ่ะ
เลียบด่วน
อ๋อมอนเต้ที่มันอย่างเงี้ยเหรอมอนเต้อ๋อ
ไม่ใช่ได้ฟอร์เต้ แหมรู้จักกับเราละ โอเคเดี๋ยวไปละ ทำรถต่อ สวัสดีครับสมยศนะครับบอกเลยใครแม่งล้อกูคิ้วต่ำมั่งหัวเถิกมั่งน้ำเซาะทรายมั่งดูวันนี้เดี๋ยวจะมาที่นี่มอนเต้แฮร์คลินิกเดี๋ยวมาปลูกผมกันนะวันนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันดีกว่าว่าปลูกแล้วเป็นยังไงวันนี้ไปกันไปอย่าได้ล้อกูอีกนะกูบอกเลยนะเลิกล้อได้แล้วนะมีผมแล้วดูมีผมแล้วดูจะมีผมแล้ว เดี๋ยวมาดูกันต่อไป ชอบ เจ็บปะวะ <laughs> แอบกังวลเหมือนกันนะเนี่ยแต่เพื่อความหล่อทนหน่อยละกันยศเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าเป็นไงไปครับเดี๋ยวกำลังจะไปปรึกษาหมอก่อนเข้าทำกังวลนิดนึงเหมือนกันว่ะ
Area ที่เราจะเจาะไปนะครับ จะเป็น area ตรงบริเวณตรงนี้ ซึ่งเป็นโซนที่รากผมแข็งแรงที่สุด
ครับผม
เราจะเจาะกระจายแบบนี้ครับ จะไม่เกินสัก 30-40%แล้วก็เส้นผมที่ปลูกอะครับ มันไม่ได้ขึ้นเต็มที่ทันทีหลังปลูก มันจะต้องลองจริงสัก1 ปีถึง 1 ปี 3 เดือนถึงไป ถึงเสร็จสิ้น process นะครับระหว่าง 1-3 เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงหลุดร่วงหรือที่เราเรียกว่า shock loss หลังจากนั้นเนี่ยเส้นที่ขึ้นใหม่เนี่ยก็จะขึ้นเดือนที่ 4 เป็นต้นไป ปกติอัตราการขึ้นมันก็ 90%ขึ้นอยู่แล้ว
ปลูกผมเสร็จแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้ผมจะมาทำอะไรต่อแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ หลังจากที่ปลูกผมไปวันหนึ่งนะครับก็วันนี้จะมาล้างแผลเป็นวันแรกแต่วันแรกก็ไม่มีอะไรนะไม่เจ็บไม่แสบไม่อะไรเลยหลับสบายโอเคเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปล้างแผลกันดูวันแรกไปกันวันนี้สระผมวันแรกสบายเดี๋ยวรอพี่พยาบาลเข้ามาสระให้ก่อนบรรยากาศห้องเหรออุ้ยดีสะอาดเรียบร้อยเตียงอย่างดีก็นอนได้ตื่นนะบอกเลยเดี๋ยวรอดูตอนสระผมกันว่าเป็นยังไง
Bang, bang, yeah, boom, bang, bang.
เขาบอกอบให้ผมมัน scalp hair อะไรเนี่ยสักอย่างลดบวมลดอะไรเนี่ยเหมือนไปอวกาศเลยว่ะแต่บอกเลยว่าดี ก็คือถ้าถามว่ากลัวไหมแรกๆก็กลัวครับเพราะผมไม่เคยทำหัตถการเลยแต่วันที่เข้ามาคุยด้วยก็ดูกันเองดีนะครับแล้วก็การโต้ตอบเราระหว่างเรากับทางคลินิกก็โอเคทุกอย่าง perfect ครับ ก็เลยกล้าที่จะทำ วันนี้มาหาหมอครับพบแพทย์หลังจาก2 อาทิตย์แล้วเนี่ย เริ่มงอกแล้วเดี๋ยวเข้าไปพบหมอกันหัวปกติดีนะก็ไม่คันไม่อะไรนะแต่ก็เริ่มจะมีแบบสะเก็ดออกมาแล้วอะนิดนึงข้างหลังปกติแล้วไม่มีอะไรแล้วขึ้นไวอะดีอะเดี๋ยวรอพบหมอก่อนแล้วกันบ่ายโมง
มีแบบปวดเจ็บคัน
คันข้างหลัง
เดี๋ยววันนี้ฉีดตัววิตามินดีให้นะครับ
หมอบอกปกติดีไม่มีอะไรแต่ให้ฉีดวิตามินดีเพิ่ม <laughs> ทำไม ทุกอย่างไม่มีอะไรแค่อย่านอนหมอห้ามนอนคว่ำ กูว่าหงายอยู่อย่างเดียวเลยที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะก็รอเคลียร์สะเก็ดพวกนี้วันนี้ฉีดวิตามินดีไปก็คือบำรุงเส้นผมอะวิตามินดีเราต่ำอะเหมือนเขาเจาะเลือดไปเช็คแล้วอะไรเงี้ยให้ผมมันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับได้เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงว่าเคลียร์สะเก็ดจะเป็นไงหลังจาก2 อาทิตย์แล้ว
Get the ill style and this shit go boom, yeah, boom, bang, bang, yeah, boom, bang, bang, yeah, boom, bang, bang. Get the ill style and this shit go boom, yeah.
หลังจากทำมา5 เดือนนะครับดูความแตกต่างดูเป้ดู นะ Monte Clinic นะครับลืมไปกันเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับขอบคุณมากที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะสุดยอด บ๊ายบาย